ผมวิบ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 เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง fucking lit Man she loves my drip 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 เพชรผมโคตรวิบวับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่ง ยมเมืองประชา กับช่องทีวีมาตรฐานสู่ความนิยม เป็นช่อง YouTube ที่รวบรวมเอาเรื่องของประวัติเซียน หมากเด็ดแต้มเซียน การแข่งขันรายการใหญ่ๆของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นรอบชิงชนะเลิศ รอบรองชนะเลิศ หรือแม้แต่หมากกล มารวมไว้ที่ช่อง YouTube ช่องนี้ช่องเดียว ให้ครบทุกมิติในเรื่องของหมากรุก สำหรับช่องทีวีมาตรฐานสู่ความนิยมวันนี้เองนะครับ ก็เข้ามาสู่การนำเสนอประวัติของเซียนท่านที่ห้าแล้ว บอกได้เลยว่าเซียนท่านนี้ฝีไม้ฝีมือแหม่ เดินได้เก่งกาจทีเดียวนะครับ ใครเจอด้วยแหม่ ผ่านไปได้ยากนะครับ ต้องขอบอกว่าอย่างนั้น สำหรับวันนี้ขอนำเสนอ คุณวิกรมอาจหาญ หรือฉายาในวงการหมากรุกรู้จักดีใน ยอดเซียน จิมมี่ระยอง สำหรับยอดเซียนจิมมี่ระยองนะครับ สมัยเด็กๆก็จะอยู่แถวท่าดินแดง ท่าดินแดงก็จะอยู่แถวบ้านแขก โซนวงเวียนใหญ่ฝั่งโน้นนะครับ เขตคลองสานนั่นเอง สมัยตอนเป็นเด็กๆนะครับ ตอนเรียนอยู่ชั้นประถม ก็เริ่มสนใจหมากรุกมา เพราะว่าคุณพ่อเองนะครับ มีเพื่อนบ้านหรือว่ามีแขกคุณพ่อมาเล่นหมากรุกที่บ้านทุกวันนะครับ คุณพ่อก็คือพันตำรวจโท สุราชอาหาร เคยเป็น แชมป์นะครับ แล้วก็ติดแรงกิ้งของขุนทองคำลำดับที่ สิบหก ทีเดียว นอกจากนั้นยังเป็นตัวแทนนักกีฬาหมากรุกสากลด้วยนะครับ ในสมัยอดีตของประเทศไทยแหม คุณพ่อก็จะมีแขกมาเล่นที่บ้านทุกวัน ตอนนั้นเราเรียนอยู่ชั้นประถมสามประถมสี่ก็ไม่ค่อยจะสนใจนะครับ ก็เห็นเขาเล่นทุกวันเข้าไปยืนดู พอที่จะตามการเดินแต่ละตัวว่าเป็นอย่างไร พอขึ้นประถมห้าช่วงประถมหก ขาคุณพ่อก็มาในจังหวะที่ คุณพ่อไม่ว่างนะครับ เมื่อขามาถึง จิมมี่เองก็ลงไปช่วยรับแขกก่อนนะครับ พอพ่อเสร็จธุระก็จะมาเปลี่ยนตัว ในจังหวะที่เดินกับคุณลุงคุณน้าก็แล้วแต่จังหวะนั้นก็จะเดินไม่ดี ตกเป็นรองตลอดโดนค้ำสูงขึ้นไม่ได้นะครับ แต่หลังจากที่แขกคุณพ่อกลับไปแล้ว คุณพ่อก็มานั่งติวสอนให้ว่าตัวนี้ต้องแก้ไขด้วยวิธีนี้ การเปิดหมากต้องขึ้นเป็นรูปหมากอะไรนะครับ คู่ต่อสู้ขึ้นหมากเนี่ยก็จะมีหมากไปรับไปยันกัน ทำให้จิมมี่รู้สึกเริ่มขึ้นมาสนใจ คุณพ่อบอกหากเล่นเป็นเดี๋ยวคุณพ่อจะพาไปซุ้มต่างๆ ไปดูเซียนเขาเล่นกัน ก็ทำให้รู้สึกดีใจนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าอยู่กับคุณพ่อแล้วก็อบอุ่นแหม มารู้ว่าคุณพ่อเล่นหมากรุกเก่งทีเดียว ก็รู้สึกประทับใจในตัวท่านเอง เพราะว่าก่อนที่จะไปแข่งขันในรายการสำคัญก็ซุ่มซ้อมหนักกับเพื่อนบ้าน มาก็เดินไปซุ่มซ้อมที่ซุ้มอื่นๆด้วย ต้องบอกได้เลยว่าจุดเริ่มต้นนี้ทำให้ยอดเซียนจิมมี่เก่งขึ้นมา จากรากฐานของครอบครัวนั่นเองที่คุณพ่อเล่นหมากรุกเป็น นั่นก็คือบอกได้เลยว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับทำให้ หมากรุกซึมซับเข้าไปสู่ในสายเลือดทีเดียว หลังจากนั้นมาคุณพ่อก็พาไป เที่ยวที่ซุ้มวงเวียนใหญ่ ตอนนั้นไปก็จะเจอกับอาจารย์สงแสงโสม อาจารย์คีวงเวียนใหญ่ หรือแม้แต่โบ๊ะสุพรรณ อาจารย์อวยใจกองศรี แล้วก็ไปเจอกับโคตรเซียนอองลีในสมัยนั้นด้วยนะครับแหมก็ยังเล่ากันสนุกสนุกขำๆกัน บางวันคุณพ่อก็พาไปซุ้มสี่ย่านแหมซุ้มสี่ย่านก็มีที่ประทับใจเซียนท่านหนึ่งก็คงจะเป็นม้าปีชาแหม เดินม้าได้ดุดันปลายกระดานจัดทีเดียวนะครับแหมมีเรือถึงกับต้องแพ้สัตว์ม้าทีเดียวนะครับทำให้ตัวเองประทับใจแม้แต่หมอธานินก็อยู่ที่นั่นแล้วก็ แม้แต่อาจารย์สืบก็เคยแวะเวียนมาซ้อมที่นั่นต่อยสี่ย่านแหมดำสี่ย่านก็อยู่ที่นั่นกันนะครับบอกได้ว่าเซียนระดับประเทศทั้งนั้น ตัวเองก็ได้ศึกษาอยู่จนกระทั่งเข้าสู่มัธยมปลายก็ยังคงแวะเวียนไปตามซุ้มต่างๆแล้วก็เดิน ติดตามคุณพ่อไปนะครับถ้าว่างก็จะไปดูคุณพ่อเขาเล่นด้วยแหมทำให้ฝีไม้ฝีมือตัวเองพัฒนาขึ้นมาอย่างมากจนมาเข้าสู่ในช่วง เรียนมหาลัยนะครับตอนนั้นก็เข้ามาสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสมเด็จเจ้าพระยาได้มีโอกาสเป็นตัวแทนนักกีฬาหมากรุกไปแข่งระดับสถาบันอื่นในอุดมศึกษาเดียวกันก็ทำให้ได้แชมป์มาถึงสามปีซ้อน ก็เลยช่วงนั้นก็ได้ฉายามาว่า แชมป์วิกรมราชภัฏแม่ ก็มีชื่อเสียงขึ้นมาในระดับหนึ่ง หลังจากนั้นมา ช่วงจังหวะที่หัวเลี้ยวหัวต่อนะครับที่ใกล้กำลังจะจบก็ได้มีโอกาสไปลงแข่งขันในรุ่นเยาวชน ในปีนั้นย้อนอดีตไปจำได้ว่าแสงโสมเป็นเจ้าภาพจัดงานนะครับก็จัดงานที่พันทิพย์พลาซ่าแล้วก็มีแข่งพร้อมกันในเรื่องของขุนเงินขุนทองคำด้วยแล้วก็รุ่นเยาวชนทั่วไปบางปีก็มาจัดที่ตะวันนาตรงบางกะปิตัวเองก็ลงแข่งเกือบทุกครั้งก็มีโอกาสได้ สร้างชื่อเสียงตัวเองในรุ่นเยาวชนมีแพ้มั่งชนะมั่งแต่ข้อสำคัญก็คือว่าทำให้เลเวลตัวเองนะครับขึ้นมาอยู่ในลำดับต้นๆของเยาวชนทีเดียวตอนนั้นก็มีฉายาว่าวิกรมวงเวียนใหญ่แหมเห็นไหมครับฉายาก็ขยับมาด้วยเนื่องจากหมากเราขึ้นมานั่นเอง พอหลังจากนั้นมานะครับเรียนจบที่รั้ว วิทยาลัยราชภัฏก็มีโอกาส กลับมา เป็นอาจารย์สอนชั้นประถมนะครับที่จังหวัดระยองแล้วก็ช่วงนั้นก็มีครอบครัวด้วยก็มาแต่งงานสมรสกับอาจารย์มณีนะครับ ส่วนหนึ่งกลับมาที่ระยองก็กลับมาดูแลครอบครัวตัวเองด้วยนะครับทางคุณแม่แล้วก็มาประกอบธุรกิจส่วนตัวในเรื่องของบ้านเช่า นอกจากนี้ยอดเซียนจิมมี่ก็ยังมีให้เช่าพระนะครับพระดีพระดังก็สามารถปรึกษาได้ทีเดียวนะครับ สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ หลังจากนั้นมาก็ได้มีโอกาส พูดคุยกับ อาจารย์อวยชัยกองศรีตลอดเรื่อยมานะครับแล้วก็อาจารย์อวยชัยกองศรีก็ชวนมาเข้าสู่สโมสร ขุนทองคำ สำหรับสโมสรขุนทองคำ ยอดเซียนจิมมี่บอกว่ามีผู้ใหญ่ที่นับถือท่านหนึ่งท่านเป็นบอสใหญ่นะครับก็คือพี่หนุ่ม คุณนรรัตน์ลิ่มนรรัตน์ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่ได้ให้โอกาสดีๆแล้วก็สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในนั้นก็จะมีสมาชิกมากมายรวมทั้งอาจารย์นกกระจิบเองก็เข้ากันมาอยู่กันที่นี่นะครับ สำหรับยอดเซียนจิมมี่เองเมื่ออยู่ที่ระยองครั้งหนึ่งก็ได้มีโอกาสกลับมาแข่งขันงานที่สยามพารากอนเมื่อครั้งอดีตครั้งโน้นนะครับเป็นการแข่งขันในรอบรุ่นของวินมอเตอร์ไซค์ทั่วประเทศ ยอดเซียนจิมมี่ก็ลงในรุ่นนี้แหมก็สามารถคว้าชัยมาได้ ฝีมือก็เลยโด่งดังขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็กลับ มาอยู่ที่จังหวัดระยองมีโอกาสกลับมาเปิดซุ้มที่อำเภอปลวกแดงนะครับ สำหรับการเปิดซุ้มที่อำเภอปลวกแดงแล้วก็มีการจัดแข่งขันครั้งยิ่งใหญ่ด้วยทั้งนั้นเหล่าเซียนก็มาแข่งขันกันเมื่อช่วงปลายปี หกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับครั้งนั้นก็แชมป์น่าจะเป็นบอลวโรจน์ที่ได้แชมป์ไป สำหรับยอดเซียนจิมมี่บอกว่าการจัดแข่งขันครั้งนี้แล้วก็ตลอดเวลาก็รู้จักผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งต้องขอขอบคุณที่ได้ให้โอกาสแล้วก็ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของยอดเซียนจิมมี่ตลอดนะครับก็คือพี่อู๊ดสุราษฎร์ พี่อู๊ดสุราษฎร์ก็เล่นหมากรุกได้ดีในฝีมือระดับ หนึ่งเลยนะครับนอกจากนี้ท่านก็จะมีในเรื่องของให้เช่าพระพระดีพระดังแหมวัดไหนสามารถสอบถามพี่อู๊ดสุราษฎร์ได้นะครับราคาเช่าพระก็สามารถเป็นเจ้าของได้เมื่อเรามีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับเชื่อแน่ว่าสิ่งดีๆก็เข้ามาสู่ในชีวิต ฝากไว้ด้วยนะครับและขอขอบคุณพี่อู๊ดสุราษฎร์เป็นอย่างสูงแหมพี่จิมมี่นับถือมากแล้วก็ในวงการหมากรุกก็รู้จักกันดี นอกจากนี้แล้วนะครับเมื่อเปิดซุ้มหมากรุกปลวกแดงแล้วใครสามารถแวะเวียนไปเล่นได้นะครับมีตลอดทั้งวันทีเดียวนะครับมีกัน สี่ถึงห้า แผ่นนะครับ พวกเราเองสามารถติดตามยอดเซียนจิมมี่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube พิมพ์คำว่ายอดเซียนจิมมี่หรือ Facebook นะครับ พิมพ์เข้าไปว่าทักทายหมากรุกกับจิมมี่ระยองนะครับก็จะเจอในนั้นก็จะมีสมาชิกมากมายสามารถสอบถามเกี่ยวกับเรื่องหมากรุกเรื่องแต้มกลต่างๆได้ก็คนจะมีคนมาตอบให้นะครับนี่ถือเป็นส่วนหนึ่งทีเดียว สำหรับยอดเซียนจิมมี่เมื่อมาอยู่ที่ระยองฉายาก็เลยเป็นที่มาของยอดเซียนจิมมี่ระยอง ยังมีคู่บัดหูบัดดี้คู่หูที่ถูกคอกันนะครับก็คือ โคตรเซียนอองลี ในวงการหมากรุกจะกลัวมากเลยนะครับถ้าสองเซียนมาอยู่ด้วยกันคนหนึ่งเป็นโคตรเซียน อีกคนหนึ่งเป็นยอดเซียนเซียนที่ไหนจะไปชนะได้นะครับ อันนี้น่ากลัวจริงๆนะครับทั้งสองท่านแหมก็เคมีตรงกันคลิกกันทีเดียว แต้มทั้งสองท่านถือว่าอยู่ระดับแนวหน้าของประเทศทีเดียว สำหรับยอดเซียนจิมมี่เองหากจัดลำดับแรงกิ้งในประเทศไทยของสมาคมหมากรุกไทยนะครับก็จะอยู่ลำดับที่ ยี่สิบสาม ด้วยคะแนน สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนน ถือว่า ฝีมืออยู่ในมาตรฐานที่ทรงตัวตลอดนะครับไม่ตกไปจากนี้นะครับเวลาแข่งขันก็อยู่ในลำดับถ้วยกอตลอด ทุกวันนี้โค้ชเซียนจิมมี่นะครับก็ยังเป็นโค้ชให้กับโรงเรียนสาธิต มัธยมบ้านสมเด็จเจ้าพระยาแล้วก็สอนออนไลน์นะครับสอนตัวต่อตัวแล้วก็สอนออนสามารถติดต่อได้โดยตรง ยอดเซียนจิมมี่บอกว่ามียอดเซียนจิมมี่ได้ทุกวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งสี่ท่านนะครับท่านแรกก็คือเป็นพันตำรวจโทสุราชอาจหารทางคุณพ่อนั่นเองที่เป็นต้นฉบับนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดสำเนาถูกต้องออกมาจนถึงทุกวันนี้ และท่านที่สอง ผู้ใหญ่ใจดีนะครับพี่หนุ่ม คุณนรรัตน์ลิ่มนรรัตน์บอสใหญ่ของ สโมสรขุนทองคำนั่นเองที่ได้ให้โอกาสแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้ตัวเองโด่งดังขึ้นมา และท่านที่สามนะครับพี่อู๊ดสุราช คอยเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ให้นะครับทุกครั้งที่มีการจัดงานแล้วก็เป็นที่ปรึกษาหลายๆเรื่องทีเดียวก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่เคารพนับถือไม่มีท่านก็ไม่มียอดเซียนจิมมี่ในวันนี้พระดีพระดังของแท้รุ่นเก่ารุ่นไหนนะครับต้องปรึกษาพี่อู๊ดสุราชโดยตรง และท่านที่สี่ก็เหมือนเป็นเพื่อนสนิทกันและนับถือเป็นอาจารย์ในวงการหมากรุกนะครับไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สด การแก้แต้มที่เป็นรองก็แล้วแต่ต้องยกให้อาจารย์อวยชัยกองศรีหรือเซียนนกกระจิบ สำหรับเซียนนกกระจิบนะครับกลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่มที่สาม ออกมาสู่ท้องตลาดแน่นอนในช่วงเดือนนี้นะครับสามารถจับจองผ่านได้ทางยอดเซียนจิมมี่นะครับใคร สามารถเป็นเจ้าของ ต้องเป็นเซียนเหมือนเซียนนกกระจิบแน่นอนนะครับถ้าอ่านตำราจบเราก็พยายามหมั่นฝึกฝนฝึกซ้อมกันนั่นเอง สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากด้วยสำหรับยอดเซียนจิมมี่ระยอง คนที่เป็นเซียนต้องได้รับการยกย่องจาก เอฟ ซี แล้วก็ มีการวางตำแหน่งให้เหมาะสมในทางสังคมนะครับ เราเองก็ขอเอาใจช่วยด้วยนะครับ สามารถติดตามได้แล้วก็ช่องทีวีมาตรฐานสู่ความนิยมก็ยินดีที่จะนำเสนอเซียนท่านอื่นต่อต่อไปเพื่อให้วงการหมากรุกได้รู้จักกันแล้วก็กว้างขวางออกไปให้มากที่สุดนะครับ สุดท้ายไปดูภาพความสำเร็จกว่าจะมาเป็นเซียนไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับทั้งหมดนี้ก็พบกับช่องทีวีมาตรฐานสู่ความนิยมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
No, I can't forget the
ก็ต้องขอขอบคุณช่อง ทีวี มาตรฐาน สู่ความนิยมนะครับ จิมมี่ก็ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ พี่หนุ่มนะครับ แล้วก็พี่อู๊ดนะครับ ที่สนับสนุนยอดเซียนจิมมี่นะครับ แล้วก็ สมาชิก เอฟ ซี นะครับที่ชื่นชอบจิมมี่ระยองนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ถ้ามีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับหมากรุกนะครับหมากรุกไทย ยอดเซียนจิมมี่ก็ จะช่วยแนะนำทุกคนให้นะครับ ที่ชื่นชอบนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับ ฝึกฝีมือเพื่อพัฒนาให้วงการหมากรุกไทย และเติบโตขึ้นนะครับ ขอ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 บคุณครับ
Evening, or your face as you were leaving. But I guess that's just the way the story goes. You always smile, but in your eyes your sorrow shows. Yes, it shows.
No, I can't forget tomorrow when I think of all my sorrow when I had you there, but then I let you go. And now it's only fair that I should let you know what you should know. I can't live if living is without you. I can't live. I can't give anymore. Can't live if living is without you. I can't give. I can't give anymore. Well, I can't forget this evening or your face as you were leaving. But I guess that's just the way the story goes. You always smile, but in your eyes, your sorrow shows. Yes, it shows. I can't live, living is without you. I can't live, I can't give anymore. I can't live, living is without you. I can't live, I can't give anymore. No, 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 I can't live. Living this without you. I can't live. I can't give anymore. No, I can't forget this evening or your face as you were leaving. But I guess that's just the way the story You always smile, but in your eyes your sorrow shows. Yes, it shows. No, I can't forget tomorrow when I think of all my sorrow when I had you there, but then I let you go. And now it's only fair that I should let you know what you should know. I can't live if living is without you. I can't live. I can't give anymore. Can't live if living is without you. I can't give. I can't give anymore. Well, I can't forget this evening or your face as you were leaving. But I guess that's just the way the story goes. You always smile, but in your eyes, your sorrow shows. Yes, it shows. I can't live living is without you. I can't live. I can't give anymore. I can't live if living is without you. I can't live. I can't give anymore. No, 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 I can't live. Living this without you. I can't live. I can't give anymore.
No, I can't forget this evening or your face as you were leaving. But I guess that's just the way the story goes. You always smile, but in your eyes your sorrow shows. Yes, it shows. No, I can't forget tomorrow when I think of all my sorrow when I had you there, but then I let you go. And now it's only fair that I should let you know what you should know. I can't live if living is without you. I can't live.